สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แมวเหมียวก็เลิกงานแล้วจ้ะพี่น้อง เลิกงานแล้ว สิปั่นจักรยานไป กลับบ้านไปรับอลิสาก่อนแล้วก็เข้าบ้านจ้ะ ไปปั่นจักรยาน มื้อนี้ฝนตกค่ะ ต้องฟ้าวไป อุณหภูมิตอนนี้ก็สิบเก้าองศาฝนตกทั้งวันนะคะเบิ่งเลิกงานก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ สิบเก้าองศาเป็นจั่งใด ธรรมชาติบ้านเราพี่น้อง นี่ล่ะ ทำงานก็ปั่นจักรยานจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ทั่วสิได้เงินเพิ่น อือ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เรือนก็บ่พอสิได้เนาะ บ่พอสิแล้วหนี้แล้วสิน <laughs> นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง สิหันให้เบิ่ง เพื่อนร่วมงานฉันก็ปั่นคือกัน จักรยานหกเจ็ดคัน ปั่นจักรยาน มีรถยนต์มาประมาณสี่คัน ที่เขาเจ้าใช้รถยนต์เนาะ หันมาทางฉันบัดนี้ หันมาทางฉัน ที่ทำงานจ้ะพี่น้อง แส้ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้เบิ่งเนาะ โอ้เห็นแต่นิ้วมือฉัน เพื่อนร่วมงานฉันบืนจักรยานบ่มีอั่นแบบไฟฟ้า แต่ฉันสิดักไปทางป่าเดะ มันย้านเปียกแต่ว่าฉันบ่ย้าน มันย้านอั่นจักรยานมันติดหล่ม <laughs> ไป อันนี้ทุกคนเห็นอิหยังบ่ ส้วมเดะนี่ ส้วมเคลื่อนที่ของอ่า เขาเจ้ามาเฮ็ดถนนเนาะ เขาเจ้าก็เลยสิมีส้วมเคลื่อนที่มาตั้ง เขาเจ้ามาเปลี่ยนท่อน้ำประปาค่ะทุกคน ไปเข้าป่า เข้าป่าเข้าเมืองที่จริงไปที่ทางถนนก็ได้อยู่ แต่ก็ต้องระวังจักหน่อยถ้ามีลมก็บ่ควรเข้าป่าเดะทุกคน เพราะว่าไม้อยู่เนี่ยมันหักเร็ว ไม้ต้นใหญ่ใหญ่นี่กิ่งแขนงเขาหักเร็วเดะ ปั่นเข้าป่าก็ต้องระวังจักหน่อย เสียงลั่นโป๊ะโป๊ะนี่ก็ต้องระวัง เบิ่งแบล็คเบอร์รี่หลายหลาย ไปทุกคนค่ะ โอ้ย ที่เข้าป่าบ่แม่นหยังเดะ พอได้พักผ่อน ไปทาง ไปทางถนนดำมันนั่น ลมมันแรง รถมันหลาย มันก็มีถนนไผถนนมันอยู่เดะทุกคน แต่ว่าบ่มักเนาะ มัก มักธรรมชาติ มักลุย พู้น พู้นน่ะ อื้อ พู้นน่ะ เบิ่งรองเท้ากางเกงฉันน่ะ ติดแล้ว ติดแล้ว ไป ฉันก็จั่งซี้ล่ะ เอ้ย บ่แม่นหยังดอก มาจอบเห็ด เนี่ย เห็ดเผิ้งหลายหลายเดะถ้าได้ออก เออ แถวนี้ก็เห็ดเผิ้งหวาน เออ แถวนี้ ถ้าเข้าไปลึกลึกแหน่ก็เป็นเห็ดเผิ้ง ไอ้เกาลัด เออ หลายแรง ไปเก็บก็ต้องระวังเดะ คนเขาเจ้าตาดีเนาะ เขาเจ้าโทรแจ้งเลย เขาเจ้าบ่ให้เก็บเห็ดเนาะ หวงไว้ให้กระรอกกิน เบิ่งต้นไม้ค่ะ